One, two, three.
สวัสดีครับ
เริ่มได้เลยค่ะ
ใครถามถามเลยค่ะ
ถามมีนก่อน ถามมีนก่อนค่ะสำหรับเรื่องนี้
ครับอะไรนะฮะ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะมีนเป็นยังไงเอ่ย
ครับผมก็เรื่องนี้ผมก็ตอนนี้เหมือนเป็นตัวแทนทีมไทยทุกคนพูดอย่างนั้นนะฮะเป็นหนังไทยที่มีคนไทยน้อยมากนะครับ ก็ตื่นเต้นครับที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนและทุกๆคนเนี่ยก็ระดับฝีมือ professional มากๆเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่พวกเราเต็มที่มากๆ ภาษาไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพวกเราทุกๆคนแน่นอนครับผม
อย่างตอนแรกที่รู้ว่าจะได้รับ เล่นเรื่องนี้รู้สึกไงบ้างคะมีน
ตอนแรกรู้แค่เป็นหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่ทำงานกับต่างประเทศ คือไม่รู้เลยว่าจะได้เจอใครบ้างระดับแบบซูเปอร์สตาร์ระดับแบบประเทศไหนอะไรยังไงครับทุกอย่างอุบเป็นความลับทั้งหมดจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายถึงวินาทีแรกที่เริ่มสั่ง action เลยฮะก็ เรียกคำว่ายังไงดีอะก็ พยายามเต็มที่อะให้งานมันดีที่สุดไม่ได้แคร์ว่า ใครจะเป็นใครหรือว่าใครจะมาจากไหนอะไรเงี้ยเราว่าทุกคนก็สลัดสิ่งพวกนั้นแล้วก็มาโฟกัสกับการแสดง 100%นะฮะ
จริงๆพอมันหลากหลายสัญชาติอย่างนี้การทำงานมันเกิดปัญหาอะไรยากง่ายยังไงบ้างคะ
ใช้ภาษาอะไรกัน
ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ <laughs> ภาษามือเป็นหลักนะ <laughs> ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษก็เป็นหลักนะครับ แล้วก็ไปร่วมงานกันบางทีก็มีล่ามมีอะไรช่วยกันคอยช่วยๆกันเนี่ยครับผมก็ดีครับราบรื่นฮะ
แล้วแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ได้ฤกษ์ฉายแล้วแล้วก็แถลงข่าวด้วย
BAEJINYOUNG 씨에게 질문 드릴게요.
네.
네, 이렇게 여러 나라의 배우들과 같이 작품을 하셨는데 소감이 어떠셨는지.
일단 이런 기회가 되게 쉽지 않은데 저한테 이런 기회가 찾아와서 너무너무 영광스럽게 생각하고 있고요. 정말 좋은 배우분들이랑 좋은 추억, 좋은 관계 이어나갈 수 있어서 너무너무 영광이고 행복합니다.
ก่อนอื่นโอกาสแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เข้ามาง่ายๆนะครับก็รู้สึกขอบคุณกับโอกาสนี้แล้วก็รวมถึงได้มีโอกาสร่วมแสดงกับนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่มีความสามารถแบบนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
จริงๆเป็นเรื่องแรกของน้องที่เล่นหนังด้วยทำไมถึงตัดสินใจรับ เล่นเรื่องนี้
BAEJINYOUNG 씨의 첫 영화 작품이기도 한데 이 영화를 수락하신 결정적인 이유가 있다면?
일단 제가 도전해보고 싶은 장르였기도 하고 처음에 시나리오를 받았을 때 너무너무 재밌었고 그리고 제가 하면 잘할 수 있을 것 같다는 생각이 들기도 했어서 뭔가 도전했던 것 같습니다.
ก่อนอื่นเนี่ยภาพยนตร์แนวสยองขวัญเป็นแนวที่ผมอยากจะลองเล่นอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่ได้เห็นสคริปต์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจและมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่าจะแสดงได้ดีนะ ก็เลยท้าทายในการที่จะกล้ารับงานนี้ลองแสดงงานนี้ดูครับ
So how do you feel now that your movie is on in all theaters? How do you feel?
Okay. I've known that this production is incomplete before the COVID, so it took like 2 to 3 years to actually complete now. I'm really, really excited to see the final product. I'm as excited as you guys. Yeah, so hope you guys will enjoy the movie later. Yeah, thank you.
อย่างที่บางท่านอาจจะทราบนะครับว่าโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันถูกเลื่อนไปเพราะว่ามีโควิดนะคะทำให้ทุกอย่างมันช้าไปหมดนะครับดังนั้นพอสุดท้ายเนี่ยผลงานมันออกมาสำเร็จแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เฝ้าชมเหมือนกับทุกคนเลยครับ
I think the journey is just starting now, and for the Thailand theater, maybe it's just start now, but hopefully soon in all over Asia, with well, I wish in the all over the world this movie will screening as well.
มันเพิ่งเริ่มต้นในประเทศไทยเท่านั้นครับก็ผมก็หวังครับว่าต่อไปอ่ะมันก็จะไปทั่วเอเชียแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ทั่วโลกเลยครับ
พูดถึงเรื่องราวความสยองขวัญของเรื่องนี้นะคะ
How do you feel shooting being the first Singapore actor acting in a Thailand movie? And can we see this in Singapore?
Question to me.
Yeah.
Okay, I'm really honored to be part of this production. Thanks to Noon Talk Media and Little D for giving me the chance to be standing with all the rest, yeah, the great actors from Thailand, Korea, and Indonesia. So I hope that these collaborations will be soon be shown in Singapore, and definitely there's more collaborations between us. And look for the. I'm very, very, very looking forward.
ครับคำถามถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้เป็นชาวสิงคโปร์ที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะครับคำตอบก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติและดีใจและต้องขอขอบคุณทั้ง Noon Talk Media แล้วก็ต้องขอบคุณเลยดูดีนะครับที่ให้โอกาสอันยิ่งใหญ่นี้กับผมนะครับและก็หวังว่าจะได้ฉายในประเทศสิงคโปร์เร็วๆนี้ครับคำถามต่อไปเลยค่ะ
ถามถึงการร่วมงานกับทีมงานไทยอะค่ะของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
So we want to know how you collaborate with Thai talents.
ทีมงานไทยใช่ไหมครับ
อ๋อ Thai team.
Oh, okay.
태국 팀 태국 스태프들과 같이 작업을 하신 그런 소감.
Oh,
To everyone.
okay. Oh, okay.
This question is for everyone.
I think it's a great experience. We learn not just by acting, we get to learn from the crew, the productions as well, because the way of working is totally different. Depends on the culture difference. So Thai crew, the production, they are very efficiency. Based on the time taken for setting up the lights, changing of the all the back end stuff is really fast. So I really enjoy the actors and can actually just focus on your acting. You don't have to be distracted by many things. Yeah, I'm great. Feels good.
ก็สำหรับผมประสบการณ์ก็เยี่ยมยอดมากๆเลยครับเพราะว่าการทำงานกับทีมงานไทยนะคะที่เป็นทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะครับรู้สึกว่ามีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ทำงานกันอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟการจัดฉากทุกอย่างผมเนี่ยพอเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยพอทุกอย่างมันราบรื่นแบบนี้ผมก็สามารถโฟกัสกับงานของผมได้อย่างดีครับ
BAEJINYOUNG 씨, 소감, 태국 스태프와 같이 작업을 하신 소감.
일단 이렇게 되게 배려를 많이 해주셔서 정말 편하고 좋은 그런 환경에서 태국에서 이제 촬영을 제가 마쳤던 것 같고요. 너무너무 좋은 스태프분들과 좋은 배우분들이랑 함께 이렇게 작품을 할 수 있게 되어서 너무너무 기쁘고 영광인 것 같습니다.
ทีมงานไทยเอื้อเฟื้อแล้วก็มีน้ำใจค่อนข้างเยอะมากๆทำให้ในฐานะนักแสดงอย่างผมเนี่ยได้มีความโฟกัสในด้านการแสดงอย่างเดียวที่เต็มที่อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็การที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงชั้นนำแล้วก็รวมถึงทีมงานระดับชั้นนำแบบนี้เนี่ยทำให้รู้สึกเป็นเกียรติและก็รู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณครับ
ครับ
Next.
ครับผมก็สำหรับการร่วมงานกับทีมงานไทยนะ <laughs> ผมไม่ใช่นะทำงานแต่กับคนไทยก็ผมว่าผมเป็นเจ้าบ้านที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะฮะไม่ค่อยได้ช่วยเหลืออะไรทุกๆคนเท่าไหร่อาจจะช่วยได้บ้างเล็กน้อยทำอย่างเดียวครับสอนคำว่าตาชมากแม่ไปนะฮะ ครับผมทำได้แค่นั้นเลยฮะ
Yeah, I think this is a collaborative process between so many people, and yeah, what I feel is everyone is giving the a lot of energy and full of their passion in this project, and what I love is Eddie as a director is giving the space for me as an actor to explore and to communicate with him, like just make me as a puppet that he want to To do, yeah, to direct. Yeah.
ครับส่วนตัวของผมแล้วก็รู้สึกว่างานนี้เป็นความร่วมมือกันหลายฝ่ายมากๆที่ทุ่มเทแล้วก็รู้สึกได้ถึงไฟนะครับที่ร้อนรนอยู่ในงานชิ้นนี้นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณพี่เอ๋นะครับผู้กำกับเนี่ยให้พื้นที่กับผมให้ได้ลองค้นหานะครับในฐานะที่ตัวเองเป็นนักแสดงอย่างแท้จริงแล้วก็เหมือนผมคล้ายๆเป็นหุ่นเชิดให้กับพี่เอ๋ที่เขาคอยกำกับเลยครับ
ถามถึงแบบว่าหนังไทยอะค่ะส่วนมากเวลาถ่ายมันจะมีแบบสิ่งลี้ลับสิ่งเหลือเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนอะเคยเจอสิ่งลี้ลับหรือสิ่งเหลือเชื่อตอนที่ถ่ายทำเรื่องนี้หรือเปล่า
Any spooky experiences during the shooting?
촬영 현장에서 혹시 그런 무서웠던 공포스러운 경험이 있는지
Yeah.
촬영 현장에서.
Yeah. Well, I answered this a lot of <laughs> times. <laughs> Okay. Yeah, I had one experience when the last day I'm shooting in the shooting location in Thailand. There's something fell off, like not that big, but something from ceiling dropped in the shooting set, and fortunately there's no one there. But after that, I'm praying, and yeah, everyone crew is telling me like, yeah, you have to pray, and then yeah, maybe the some spiritual kind of thing they don't like it or yeah.
ครับประสบการณ์หลอนๆที่ผมพบเจอนะครับก็คือวันสุดท้ายของการถ่ายทำครับก็มีอะไรบางอย่างนะครับบนเพดานเนี่ยมันหล่นลงมามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหญ่พอสมควรโชคดีที่ไม่มีใครยืนตรงนั้นพอดีนะครับก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บครับแต่ว่าทั้งทีมงานเลยก็มานั่งสวดมนต์กันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างเป็นพลังงานซ่อนอยู่แน่ๆครับ
กองมีไหม
What about others?
ไม่เจอ
มีเจออะไรปะ
ครับ
มีไม่เจอ
ไม่เจออะไรฮะแต่เขาว่าหลังจากเรื่องผมไปถ่ายมีคนเจอนะใช่ไหมครับผมจากช่องช่องหนึ่งนะเห็นเขาเล่ากันมาครับผมโชคดีแล้วที่ผมไม่เจอครับ
เห็นว่าในส่วนของมีนแบบปกติเวลาทำงานอะไรเงี้ยมันต้องมีการทำการบ้านแต่ว่าเรื่องของเราคือสั่งห้ามทำการบ้านกันก่อน
อ๋อจริงๆก็ทำการบ้านในส่วนของ character ของใครของมันนะฮะแต่ว่าพอมันเป็น character ที่เราต้องไม่ได้เจอกันนานไม่ถูกกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปทำการบ้านกับอีก character หนึ่งกับตัวจริงเขาไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่เคยเวิร์กช็อปด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อผู้กำกับต้องการให้เห็นภาพที่มัน real ที่สุดนะฮะก็ออกมาดีนะสำหรับผมชื่นชอบครับ
ถือเป็นการทำงาน
เฮ้ยยังไม่ได้ดูนี่หว่าโทษที <laughs> คิดว่าจะดีฮะอะไรนะโทษที
ถือเป็นการทำงานในรูปแบบใหม่ใช่ไหม
ไม่พอสมควรเลยครับวิธีการร่วมงานกับชาวต่างชาติแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้100%เท่าไหร่ครับก็ต้องแบบทำการบ้านพอสมควรฮะ
อย่างของน้องแพรอะค่ะ เรื่องแรกก็เล่นเป็นแบบเป็นผีเลยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
BAEJINYOUNG 씨의 첫 역할이 바로 그냥 귀신인데 소감이 어떠세요?
일단
마이크 좀 가까이 대고 말씀하시면 될 것 같아요.
일단
아, 너무 가까이 대요.
<laughs>
일단 너무 촬영하면서 또 저의 또 다른 새로운 모습을 본 것 같고요. 그리고 되게 하고 싶었던 그런 역할이었는데 하게 돼서 너무너무 기분이 좋았고 되게 부담감도 많이 됐지만 제가 정말 하고 싶었고 이뤄내고 싶었던 그런 역할이었기 때문에 재밌기도 했어서 아주 좋은 경험이 됐던 것 같습니다.
โดยส่วนตัวก็เหมือนกับได้ค้นพบได้เจอBAEJINYOUNGในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็บทบาทนี้เนี่ยก็เป็นบทบาทที่อยากจะแสดงอยู่แล้วแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีความกดดันในการรับบทนี้นะครับแต่ว่าในระหว่างการแสดงก็รู้สึกได้ว่ามีความสนุกกับการอินกับบทตัวละครที่ชื่อทรงนี้นะครับก็ตลอดการถ่ายทำก็รู้สึกสนุกครับ
เหตุผลที่ตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะอะไรคะจินยองอะค่ะ
จินยองเหรอครับอ๋อเมื่อกี้จินยองตอบไปแล้วว่า เป็นหนังสยองขวัญที่อยากเป็นแนวที่อยากเล่นอยู่แล้วด้วยพอเห็นสคริปต์อะไรเงี้ยก็เลยแบบสนใจอยากจะลอง
I would like to ask Xu Ping and the rest of the cast to tell the audience why they must watch this movie.
ถามทุกคนเลยครับว่าทำไมผู้ชมจะต้องมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยทุกคนเลย
이 영화를 꼭 봐야 되는 이유에 대해서.
어, 일단 아무래도 장르가 공포고 호러 장르다 보니까 일단 더 크게 봐야 몰입감이 더 있을 것 같고요. 그리고 영화 속에 숨어 있는 그런 작은 디테일한 부분들이 이렇게 큰 스크린으로 봐야 더 잘 보이실 것 같기 때문에 이렇게 그렇습니다.
สำหรับหนังแนวสยองขวัญเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากที่สุดเวลาชมในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็รวมถึง detail ต่างๆในภาพยนตร์นี้เรื่องนี้เนี่ย บางทีเราอาจจะมองข้ามมันไปก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูผ่านทางจอใหญ่ๆในโรงภาพยนตร์เราอาจจะได้เห็น detail ต่างๆที่บางทีเรามองข้ามไปครับ
ชูพิ
Okay, I think like I said, the whole movie took like 2 to 3 years to finish. So it's really hard for the whole productions to produce the whole movie, and all of us are from different countries. Be it the schedules, be it all the arrangements, it's not easy. So finally, the final product is out. Really hope that you guys like it because it's really a lot of hard work and a lot of sweats behind it.
อย่างที่ท่านก็ทราบนะคะว่าผลงานเรื่องนี้ใช้เวลา 2-3 ปีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทั้งมีเรื่องการเดินทางการจัดแจงต่างๆนะคะแล้วก็หลายๆ ทุกคนเลยจากหลายๆประเทศเนี่ยกว่าจะมารวมกันได้ขนาดนี้มันก็เป็นผลงานที่ต้องเรียกว่าทุ่มเทอย่างมากจริงๆ พอสุดท้ายแล้วออกมาเป็นผลงานแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบนะครับ
Yeah. I think if you come to the theater and buying the tickets and watching the movie, it's not just supporting us like Chubin or BAEJINYOUNG or me, but you supporting all the ecosystem inside the project. It's a lot of people, a lot of energy, a lot of money and everything. So yeah, it's a part of the supports from you if you come to the theater and enjoy the movie.
ส่วนของผมก็อยากจะบอกว่าการที่เราเนี่ยเดินไปซื้อตั๋วหน้าโรงภาพยนตร์และเข้ามาดูภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่สนับสนุนศิลปินหรือนักแสดงเท่านั้นนะครับแต่เป็นการสนับสนุนระบบของอุตสาหกรรมบันเทิงโดยภาพรวมเลยที่ทุกคนนะคะทั้งทีมงานเบื้องหลังเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมและก็ได้รับประโยชน์จากจุดนี้ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนวงการภาพยนตร์กันนะครับ
ครับผมก็ของมีนก็ เราประเทศเราเป็นประเทศแรกเลยนะที่ได้ฉายนะครับก็อยากให้เป็นแบบเจ้าภาพที่เปิดตัวอลังการเนาะประเทศอื่นๆต่อๆไปเขาจะได้ซื้อไปฉายซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายกันเยอะๆครับแล้วก็ มีนว่า ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็น่าดูไปหมดนะครับแล้วก็ผีไทยเนาะก็ส่งออกสู่สายตาต่างชาติได้อยู่แล้วความสยองขวัญมาแน่นอนครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
ขอโทษนะฮะเดี๋ยวเนื่องจากว่าเวลามันจะเลยนะครับเดี๋ยวจะให้มีนเป็นฝ่ายเป็นตัวแทนในการกล่าวฝาก
หนังเรื่องนี้
ครับหนังเรื่อง นี้
Final words from me.
โอเค
อ่ะคำถามหนึ่งคำถามหนึ่งอ่ะคำถามหนึ่ง The last one.
One more.
โอเคถามน้องแพรนะคะ member ค่ะได้เห็นหรือยังคะว่าน้องแพรค่ะได้เล่นเป็นผี
CIX 멤버들 혹시 배진영 씨가 이 귀신 역할을 했다는 거에 대해서 우선 봤는지 멤 버들.
어, 멤버들 당연히 봤어요. 제가 이제 촬영을 할 때 모니터링을 자주 하는 편인데 제가 이제 또 감독님한테 칭찬받은 그런 씬을 멤버들한테 자랑하면서 보여줬던 기억이 있습니다.
แน่นอนครับได้ member ได้เห็นแล้วครับแล้วก็ปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบดูมอนิเตอร์การแสดงของผมด้วยแล้วก็โดยเฉพาะฉากที่ได้รับคำชมจาก director เนี่ยก็เอาไปอวด member เรียบร้อยแล้วครับ Okay. So the last thing,
ครับผม
Min will be the representative for final comment,
โอเคครับผม ก็
final message.
ถือว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับ ฝาก The Antique Shop ร้านของเก่าพวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็เต็มที่เหมือนทุกๆเรื่องที่ผ่านมา แล้วก็เต็มที่มากๆขึ้นอีก เมื่อต้องร่วมงานกับชาวต่างชาติทุกๆคนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้พวกเราหลาย ๆ ประเทศได้มา collaboration กันนะครับ ก็หวังว่าอนาคตจะมีภาพยนตร์มี สื่อบันเทิงใหม่ๆ มาร่วม collab กันอีกเยอะๆครับ เราว่าเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ อยากชวนทุกคนมาสนุกด้วยกัน มาสยองด้วยกัน มาบอกต่อ ภาพยนตร์ดีๆแบบนี้ด้วยกันนะครับผมยังไงฝากด้วยครับผม ลงภาพยนตร์เลยฮะ ฝากด้วยครับ
Thank you. 감사합니 다.
ขอบคุณครับ
자, 잠시 사진 we can take photo a little bit.
Take photo.